oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับน้องคิวค่ะ
ค่ะ
น้องคิวเป็นเด็กอภิมหายอดกตัญญู เพราะว่ากตัญญูอย่างเดียวไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะว่าน้องเพิ่งเรียนอยู่แค่ป.6 อายุ 11 ปี
อืม
ทำอะไรบ้าง ดูแลแม่ พิการ ยายป่วยติดเตียง กำพร้าพ่อตั้งแต่ยังไม่เกิด แล้วต้องไปเรียนด้วย ไปทำงานด้วย เลี้ยงคนทั้งบ้าน
เป็นเสาหลักของครอบครัว
ถูกต้อง
ทั้งที่อายุยังน้อยอยู่เลย
ใช่ คุณผู้ชมคะ นี่คือที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ นี่คือชีวิตความเป็นอยู่ของน้องคิวค่ะ ที่บ้านหลังนี้มีคุณแม่ คุณแม่เนี่ยพิการทางการพูดนะคะ แล้วก็จะมีคุณยายเนี่ยป่วยติดเตียงอยู่ตามลำพัง
นี่ทางเข้าบ้านน้อง
แล้วคุณผู้ชมดูแลน้องคิวจะต้องเดินทางเข้าบ้านตัวเองน่ะ
และต้องออกไปเรียนอะเนาะ
ไปเรียนไปทำงาน
ออกแล้วก็กลับก็คือทางนี้เนาะ
ทางนี้ทางเดียว
โอ้ยแล้วฝนตกทำไงอะ
นั่นน่ะสิคะคุณผู้ชม นี่คือตำบลบ้านไร่อำเภอบ้านไร่ของจังหวัดอุทัยธานี ทางเข้าเป็นแบบนี้นะคะ น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ อยู่ชั้นป.6 ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าน้องคิวเนี่ยกว่าจะไปเรียนเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่า คือที่บ้านเนี่ยก็อย่างที่เราเห็น เงินใช้ไม่พออยู่แล้วแหละนะคะ เรื่องการไปโรงเรียนเนี่ยบางทีก็ไม่มีชุดใส่
อืม
เหมือนเพื่อนๆเขา
ค่ะ
บางทีต้องขออนุญาตทางโรงเรียน ขออนุญาตคุณครู คุณครูต้องพาไปคุยกับผอ.ว่าขอใส่ชุดอื่นมาก่อนได้ไหมในบางวัน
ค่ะ ค่ะ
วันไหนพร้อมได้เสื้อผ้าเก่าๆรับต่อมาจากใครได้ ก็ได้ใส่
ค่ะ
แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆ คือตอนนี้น้องคิวเนี่ยอาศัยแต่เพียงเบี้ยคนพิการของแม่นะคะคุณผู้ชมเราก็จะมีเบี้ยผู้สูงอายุ คือความเป็นอยู่ต้องบอกเลยว่าแต่ละวันผ่านไปด้วยความยากลำบาก แต่ทีเนี้ยชีวิตยังมีความหวังไงนะคะ ผู้มีเมตตาก็เริ่มเข้ามาให้การช่วยเหลือบ้าง เพราะว่าหลังจากที่มีคนพูดต่อๆกันไปว่าน้องเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารัก เป็นเด็กจิตใจเข้มแข็งมาก โดยเฉพาะพระอาจารย์สุวิรัตน์จิรปัญโยคุณผู้ชมเป็นพระผู้อุปถัมภ์คอยให้ความช่วยเหลือน้องคิวมาตลอดพระรูปนี้ค่ะ คุณผู้ชม พระรูปนี้ไม่ได้จำวัดอยู่ในจังหวัดอุทัยธานีนะ แต่ท่านก็ยังเดินทางมานำของมา มอบให้มาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับน้องคิว แล้วก็มาเนี่ยคุณผู้ชมดูทางก็ ยากลำบากเหลือเกิน นะคะ นอกจากพระสุวิรัตน์แล้วก็ยังมีผู้มีจิตใจงดงามนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านไร่นี่แหละค่ะคุณ แล้วก็จะมีคณะคุณครูที่น่ารักน่ารัก
เพราะว่าทราบเรื่องอะเนาะแล้วก็น่าจะเคยสอนน้องคิวอยู่
ใช่ ถูกก็เดินทางมาที่บ้านหลังนี้เลยคุณผู้ชมมาเยี่ยมมาให้กำลังใจ มาคุยกับคุณแม่มาคุยกับคุณยายมาให้การช่วยเหลือ โดยเฉพาะเรื่องของการเรียนต่อ
ค่ะ
เรื่องของในอนาคตนะคะมีการประสานไปยังสภาเด็กเพื่อหาทุนมาทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้น้องคิวได้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้เรียน ได้มีชีวิตอยู่ที่ดีที่สุด นะคะ
เพราะว่าคือเขาด้วยความที่น้องคิวเป็นเสาหลักเนี่ยแน่นอนก็คือว่าการเรียนเนี่ยอาจจะต้องมีการขาดถูกไหมคะ
ถูก
ต้องไปหาเงิน
แต่น้องเก่งมากนะ
ใช่
น้องดูแลบ้านได้เรียบร้อยมากเลยนะ
จริงนี่น้องคิวทำคนเดียวจริงๆคุณผู้ชมน้องนุ้ยน้องคิง เนี่ยทำทุกอย่างแล้วคุณผู้ชมคะบางวันนะยายของน้องคิวอ่ะคือคุณยายป่วยเป็นไตวายเฉียบพลันอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องหาเงินมาแบบเป็นก้อนพิเศษเอามารักษาด่วนอะไรอย่าง
ครับ
โอ
เงี้ยค่ะ
้
ก็ต้องไปทำงานเนี่ยคุณผู้ชมคะเราเล่าไปด้วยและเราก็พร้อมขึ้นแถบสีชมพูน่ารักน่ารักขึ้นให้หน้าจอเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ถ่ายภาพเก็บไว้มีน้อยให้น้อยมีมากให้มากคุณผู้ชมนะคะคุณครูบอกว่าน้องคิวเป็นเด็กดีน้องคิวขยันเรียนนะคะน้องได้เกรด3ช่วยเหลือเพื่อนๆดูที่บ้านก็ต้องทำงานเยอะขนาดนี้ยังมีช่วยเหลือเพื่อนๆอีก
ค่ะ
เพื่อนอะไรเดือดร้อนน้องคิวช่วยหมด รับจ้างไปทำงานหลังเลิกเรียนก็ทำได้วันละ100 บาทน้องคิวก็ไปค่ะเอามาเยียวยาที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมนะคะ หน้าจอขออนุญาตทวนอีกสักครั้งหนึ่งเบอร์โทรศัพท์นะคะ 097 990 8435 โทรศัพท์ไปได้หรือว่าจะเป็นหมายเลขบัญชีออมทรัพย์นะคะ 012 492 483
483982
คุณผู้ชมหน้าจอ
ค่ะ
012 492
483982
ขอบพระคุณมากนะคะชื่อคือนางจำเนียนน้ำจันทร์
เป็นคุณแม่ปะคะ
ชื่อคุณแม่ของน้องคิว
อ๋อเป็นคุณยาย
นะคะ
ชื่อบัญชีของคุณยาย
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมไปบริจาคกันได้นะคะคนละเล็กคนละน้อย
เนาะก็ ฝากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ข่าวแหกโค้ง ข่าวแหกโค้ง